ใส่แว่นตาไง อันไหนไหนโชว์หน่อย ใครอยู่ในโทรศัพท์ย่านะ ใครอยู่ในโทรศัพท์ย่านะ ชี้ให้ดูหน่อย ไหนหันหน้าฝั่งนี้นี่ ชี้ให้ดูหน่อย ใครน่ะ เอ้า ออกยังไง เอ้า ใครนี่ เอ้า ไหนฟ้าดูซิ อ๋อ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ ใครนี่ ใครครับ ตอบได้ไหม ถ้าตอบไม่ได้ไม่ให้ไปรับพี่ดีเทลด้วย เข้าแอปธนาคารเลย โอนตังค์ให้ป๊าป๊าเลย เร็วๆ โอนมาเร็วๆ โอนมากี่บาท โอนมากี่บาท ขอตังค์หน่อย โอนมาเร็วๆ แอปธนาคาร เข้าไปเลย ใส่รหัส สแกนนิ้วมือด้วย เอามือใส่ สแกนนิ้วมืออย่างนี้ นี่ สแกนใส่โทรศัพท์ เอาแตะใส่โทรศัพท์ <laughs> ไม่ใช่ แตะแบบนี้ นี่ ตี๊ด มันก็จะโอนเงินไง เราเป็นมิจฉาชีพไง โอนตังมาหมดเลยนะ บอกย่าก่อน ขอถามย่าเร็ว โอนตังได้ไหม ถามย่าเร็ว
มันขี่ไปครับ
ตาอื้อเหรอ โอนตังได้ไหม ถามย่าก่อนครับ โอนตังได้ไหม ถามย่าดิ
ไม่ได้ครับ
เมียน